สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเจาะลึกข้อมูลข่าวสารกับเรานะครับ วันนี้เรากำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวของบิตคอยน์กันหน่อย ซึ่งดูเหมือนจะตอบสนองกับสัญญาณใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน โดยเฉพาะท่าทีล่าสุดของประธานาธิบดีทรัมป์
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากคือจังหวะเวลาค่ะ มันไปสอดคล้องพอดีกับการเคลื่อนไหวของนักลงทุนรายใหญ่คนหนึ่งที่เขาบอกว่ารู้จักกันในชื่อวาฬคนวงในทรัมป์อะค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขามีการปรับสถานะครั้งสำคัญในตลาดบิตคอยน์เลย ข้อมูลตรงนี้เราอ้างอิงมาจากบทวิเคราะห์ของ CoinGate นะคะ
อ๋อครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า เป้าไหนคืออยากจะสำรวจความเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างเรื่องการเมืองโลก การตัดสินใจของวาฬคนนี้ แล้วก็ทิศทางราคาบิตคอยน์ว่ามันพอจะบอกอะไรเราได้บ้าง เริ่มจากตัวละครหลักก่อนเลย วาฬคนวงในทรัมป์คนนี้คือใครทำไมถึงน่าจับตาเป็นพิเศษครับ
คือจากข้อมูลของ Arkham Intelligence นะคะ วาฬรายนี้เนี่ยไม่ใช่นักลงทุนรายใหญ่ธรรมดาธรรมดา แต่เขามีประวัติการเทรดที่แบบว่าโหน่าทึ่งมาก เคยทำกำไรมหาศาลเลยจากการคาดการณ์ความเคลื่อนไหวตลาดช่วงที่มีความตึงเครียดเรื่องภาษี สมัยทรัมป์รอบก่อนนู้นได้ค่อนข้างแม่นยำเลยค่ะ แล้วล่าสุดเลยเขาเพิ่งปิดสถานะขาย short บิตคอยน์ไปมูลค่า 86.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
โอ้ปิดสถานะขาย short 86.6 ล้านเหรียญ
ค่ะ ทำกำไรไปประมาณ 2.38 ล้านเหรียญ
การปิดสถานะแบบนี้มันสะท้อนมุมมองว่าราคาอาจจะฟื้นตัว หรือว่าเขาแค่ลดความเสี่ยงระยะสั้นเฉยๆครับ
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ แต่จุดที่สำคัญกว่านั้นคือเขาไม่ได้ปิดทั้งหมดนะ ยังคงถือสถานะขาย short บิตคอยน์อีกก้อนใหญ่ที่เปิดไว้ มูลค่าตั้ง 140 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ฮะ ยังเหลือ short อีก 140 ล้าน
ใช่ค่ะ ซึ่งสถานะที่ยังถืออยู่นี่ ตอนนี้ก็มีกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงอยู่ประมาณ 4.3 ล้านดอลลาร์
โห นี่น่าสนใจมากเลย คือประวัติเขาเคยทำกำไรเกือบ 200 ล้านดอลลาร์ ช่วงตลาดปรับฐานที่เกี่ยวกับภาษีสหรัฐจีน แสดงว่าการที่เขาปิดแค่บางส่วน แต่ยังถือส่วนใหญ่ไว้เนี่ย มันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างแน่
ถูกต้องเลยค่ะ คือประวัติการเทรดของเขามันผูกกับสถานการณ์การเมืองอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์สหรัฐจีน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีสัญญาณใหม่ๆ ออกมาจากทางประธานาธิบดีทรัมป์เอง
ใช่ครับ ที่เห็นข่าวทรัมป์ออกมาพูดเชิงบวก ยืนยันกำหนดการพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง วันที่ 31 ตุลาคมนี้ช่วงประชุมเอเปกมีรายละเอียดคำพูดอะไรที่น่าสนใจไหมครับ
ทรัมป์เขาพูดทำนองว่า เราจะได้พบกัน มีกำหนดการประชุมที่ยาวพอสมควร เราน่าจะคลี่คลายคำถามข้อสงสัยต่างๆ ของเราได้มากๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ฟังดูเหมือนมีความหวังนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความเปราะบางซ่อนอยู่เหมือนกัน
เปราะบางยังไงล่ะครับ
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานเลย ทรัมป์เองก็เคยเปรยๆเหมือนกันว่า การประชุมนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แม้จะย้ำตลอดว่าอยากทำข้อตกลงที่ดีมากกับจีนก็ตามทีนะคะ คือมันสะท้อนความไม่แน่นอนที่นักลงทุนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
อืม ครับครับ แล้วนอกเหนือจากบรรยากาศทางการทูตที่ดูเหมือนจะดีขึ้นเนี่ย ความขัดแย้งทางการค้าจริง ๆ จังๆ มันยังอยู่ครบถ้วนใช่ไหมครับ
โอ้โห ยังอยู่เต็ม ๆ เลยค่ะ มีรายงานจากรอยเตอร์สว่า สหรัฐก็กำลังพิจารณาจะจำกัดการส่งออกซอฟต์แวร์ไปจีนเพิ่มเติมอีกนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้จีนเองก็จำกัดการส่งออกแร่หายากหรือ rare earth มาแล้ว ซึ่งอันนั้นก็กระทบ supply chain ทั่วโลกไปแล้วรอบหนึ่ง แถมยังมีเรื่องที่ทรัมป์เคยขู่ไว้อีกว่า จะขึ้นภาษี 100%กับสินค้าจีนบางรายการ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ถ้ายังตกลงกันไม่ได้
โอ้โห เหมือนต่างฝ่ายต่างก็ยังกุมไพ่กุมแรงกดดันต่อกันอยู่ และทางสหรัฐเองมีการพยายามแก้เกมเรื่องการพึ่งพาจีนบ้างไหมครับ อย่างเรื่องแร่หายากเนี่ย
มีค่ะ มีข่าวเรื่องการไปลงนามข้อตกลงด้านแร่ธาตุมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์กับทางออสเตรเลีย อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเป็นการพยายามกระจายความเสี่ยง แล้วก็หาแหล่งทรัพยากรอื่นทดแทน ส่วนประเด็นหลักๆที่ทรัมป์น่าจะเน้นเจรจากับจีนก็คือเรื่องแร่หายากนี่แหละค่ะ แล้วก็การควบคุมยาเฟนทานิลกับเรื่องการนำเข้าสินค้าเกษตรอย่างเช่นถั่วเหลือง
เข้าใจครับ ท่ามกลางสัญญาณบวก แต่ก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่เยอะแบบนี้ ตลาดบิตคอยน์เองตอบสนองยังไงบ้างครับในช่วงที่ผ่านมา
ชัดเจนเลยค่ะ ตอนที่มีข่าวทรัมป์ขู่จะขึ้นภาษีแรงๆ รอบล่าสุด ราคาบิตคอยน์ก็ร่วงลงไปทดสอบแถวๆ104,000 ดอลลาร์ได้เลยนะคะ แต่พอมีข่าวดีเรื่องยืนยันกำหนดการประชุมทรัมป์4ออกมา ตลาดก็ตอบรับทันทีเลย ราคาฟื้นตัวกลับขึ้นมายืนเหนือ109,000ถึง110,000 ดอลลาร์ได้
แสดงว่าตลาดนี้ตอบรับกับข่าวดีเรื่องการเจรจาเป็นหลักเลย แล้วภาพรวมตลาดคริปโตสกุลอื่นเป็นไงบ้างครับ
สกุลเงินดิจิทัลอื่น ๆ ส่วนใหญ่ก็ฟื้นตัวตามบิตคอยน์มาเลยค่ะ กลับมาอยู่ในแดนบวกกันทั่วหน้า ก็สะท้อนว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยรวมปรับตัวดีขึ้นตามสัญญาณบวกทางการทูตนี่แหละค่ะ
โอเคครับ ทีนี้ลองเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันดู การที่วาฬคนวงในทรัมป์คนนี้ ที่มีประวัติแม่นยำเรื่องนี้มาก่อน ปิดสถานะขาย short แค่บางส่วน ในจังหวะเดียวกับที่มีข่าวดีเรื่องการประชุมออกมาพอดี มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
คือมันเป็นการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ การปิดสถานะบางส่วนเนี่ยอาจจะมองได้ว่าเป็นการลดความเสี่ยงจากข่าวดีระยะสั้น หรืออาจจะเป็นการล็อกกำไรบางส่วนไว้ก่อน เพราะคาดว่าราคาอาจจะดีดตัวขึ้นจาก sentiment บวกนี้ แต่การที่เขายังคงถือสถานะขาย short ขนาดใหญ่มูลค่า 140 ล้านดอลลาร์ไว้อยู่เนี่ย มันก็บ่งชี้เหมือนกันว่า เขายังไม่เชื่อมั่น 100%หรอกว่าการเจรจาครั้งนี้จะราบรื่นจริง ๆ หรืออาจจะมองว่าความเสี่ยงเชิงโครงสร้างจากสงครามการค้า มันยังคงอยู่ และอาจจะกลับมากดดันตลาดได้อีกในอนาคตก็ได้ค่ะ
เหมือนกับว่าตลาดตอนนี้กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยความหวังระยะสั้นจากข่าวการประชุม แต่ก็ยังมีความกังวลลึกๆ เกี่ยวกับปัญหาพื้นฐานที่ยังไม่ได้คลี่คลายจริง
ถูกต้องเลยค่ะ ภาพมันเป็นแบบนั้นเลย มันคือภาพสะท้อนของการชั่งน้ำหนัก ระหว่าง sentiment บวกที่เกิดจากความคืบหน้าทางการทูต กับความเสี่ยงพื้นฐานจากนโยบายการค้าที่ยังขัดแย้งกันอยู่ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะคะว่าเหตุการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics เนี่ย มันส่งผลโดยตรงต่อความผันผวนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลได้มากขนาดไหน
ครับ สรุปสั้นๆ วันนี้เราเห็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆ ของวาฬคนวงในทรัมป์ที่ปิด short บิตคอยน์ไปแค่บางส่วน ซึ่งก็สอดรับกับสัญญาณบวกจากทรัมป์เรื่องการเจรจากับจีน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังคงสถานะ short ขนาดใหญ่อีกก้อนไว้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนและความตึงเครียดทางการค้าที่ก็ยังคงอยู่ ซึ่งภาพรวมก็ส่งผลให้บิตคอยน์และตลาดคริปโต ฟื้นตัวขึ้นมาระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ ภาพรวมคือมีความหวังใหม่ๆ เข้ามา แต่ความเสี่ยงเดิมๆ ก็ยังไม่ได้หายไปไหน ซึ่งมันสะท้อนออกมาทั้งในการกระทำของวาฬรายใหญ่คนนี้ แล้วก็ปฏิกิริยาของตลาดโดยรวมเลยค่ะ
มีประเด็นอะไรทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดต่อไหมครับ
สิ่งที่น่าคิดมากๆ เลยนะคะ คือเมื่อเราพิจารณาจากประวัติความแม่นยำของวาฬรายนี้ในอดีต กับสถานการณ์การเมืองที่มันยังคาดเดาได้ยากมากๆ ในปัจจุบันเนี่ย การที่เขายังเลือกที่จะถือสถานะขาย short มูลค่ามหาศาล 140 ล้านดอลลาร์นี้ไว้ แม้จะมีข่าวดีเรื่องการประชุมออกมาแล้วก็ตาม มันอาจจะกำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับมุมมอง หรือความคาดหวังที่แท้จริงของเขาต่อผลลัพธ์ของการประชุมสุดยอดที่กำลังจะมาถึง และผลกระทบต่อตลาด ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่หลายคนกำลังหวังอยู่หรือเปล่า นี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ